สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมในเกม Eyes The Horror Game นะครับ เป็นหน้าอีกรอบหนึ่งละ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ครั้งที่สามแล้วมั้ง แต่ไอคลิปแรกที่เป็นหน้าผมเองผมลบออกไปแล้ว ว่าผมต้องรีบไปแล้วแหละ เพราะเดี๋ยวผีผีกระสือเขาจะขึ้นมาก่อน
แกอยู่ไหน แกอยู่ไหน
ก่อนเดี๋ยวก่อน เขาจะลงมาไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมรอทางนี้ก่อน
แกอยู่ไหน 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 แกอยู่ไหน
อ่ะฮะ คนเคยเห็นหน้าผีกระสือผมยัง ไปเลย ผมชอบเกมนี้มากเลย ตอนเล่นครั้งแรกอะก็รู้สึกกลัวนะ แต่พอได้เล่นไปเรื่อยๆอะ รู้สึกสนุกแปลกๆ ผมไม่เคยเล่นเกมผีก็สนุกขนาดนี้มาก่อนเลย ตอนแรกผมว่าเกมแกรนนี่สนุกมากเลยนะ พอมาเจอเกมนี้โอ้โห สนุกเข้าไปใหญ่ ไอช็อตเนี้ยผมคิดว่าไอผีกระสือขึ้นมานะ แต่ว่า มันเป็นของมันอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะต้องหาของแล้วก็รีบลงไปชั้นล่างเลยนะ ชั้นล่างสุดเลย ถ้าเกิดว่าเขา สุ่มให้เราชั้นสอง เป็นอะไรที่แย่มากๆเลย ว่าเราจะต้องลงไปข้างล่างเอง
แกอยู่ไหน
ไปก่อน
แกอยู่ไหน แกอยู่ไหน แก แกอยู่ไหน แกอยู่ไหน
เขาลงมาข้างล่างเราก็จะไม่กลัวเขานะ เพราะว่า เราเป็นคนบุกเข้ามาในบ้านเขาเอง ถ้าเราเจอเขาเราจะเราจะต้องหนีอย่างเดียว เราจะต้องกลัวเจ้าที่อย่างเดียวเท่านั้น
แกอยู่ไหน แกอยู่ไหน แกอยู่ไหน
โอเคผ่านแล้วเกือบแล้วไหมล่ะทุกคน โอ้โห ตอนนี้ผมก็ชนะในเกมนี้แล้วนะครับ สำหรับใครชอบก็กดไลค์ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ goodbye